สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับเพจผ่ามครับวันนี้เรามาทำกิจกรรมกันอีกแล้วทำอะไรก็ต้องทำด้วยกัน
อันนี้เรา1 2 3เหลือพี่เบิร์ด
ไอ้เบิร์ดไปไหน
พี่เบิร์ด พี่เบิร์ดอ่ะเฮ้ยไอ้หนู มานี่มานี่
นี่เปิดคลิปแล้ว
ไปทำอะไรนั่นน่ะเห็นมันบ่นปวดหลังอยู่จะไปนวดอะไรอย่างอ่ะ
เห็น
พากูมา RCA มาทำอะไรวะ
วันนี้มาทำกิจกรรมเข้าจังหวะ
เอาจังหวะอะไร
เข้าจังหวะไอ้ยิ้มยิ้มให้กล้องก่อน
อะไรวะ
เหี้ยติดฟัน ออกยาพี่เก๋ดูดิ
ยังอยู่จริงว่ะมึงไปเข้าห้องน้ำไปข้างบนอ่ะ
เปิดรายการไปแค่ฟันไป วันนี้ผมจะพาพี่มาเรียนเต้นกัน
เอาดิ
เรียนกันเป็นแก๊งเรียนกันเป็นหมู่คณะ
ไอ้เต้นเหรอ
อยากเรียนไหม
ไม่ค่อยวะไม่ค่อยถนัดเลย
เดี๋ยวอะไรนะเรียนเต้น
กลับเฮ้ยมาก่อน
เอ้ย
พากูมาทำอะไรไม่เอามาเต้นที่อะไร
เอามา RCA มันต้อง เต้นหน่อย
ก็เต้นกลางคืนไงกลางคืน
ใช่เหรอวะ
ซ้อมกลางวันไงแล้วไปเต้นกลางคืน
โอ้
ไป
หาว่ะ
เลยดีกว่าไป
แล้วพากูมาเต้นด้วยปกติกูก็ไม่ค่อยถนัดแต่นั่งสมาธิสวดมนต์ ดูมันเนี่ย
มาหอมหน่อย
ไอเทปไหนที่ไม่มีผู้หญิงนะแม่งโอ้เดี๋ยวไปส่งของมั่งพี่เดี๋ยวผมช้านิดนึงนะครับ
ติดงานพี่
อะไร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ย นี่เป้มีปุ๊บ อาจารย์อ่ะเนี่ยอาจารย์โอ้สวยขนาดนี้ไปเป็นแฟนผมนะครับเฮ้ย
เฮ้ย
อาจารย์ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะชื่อฟินนะคะ
ครูฟินเอาเตรียมเพลงอะไรมาบ้าง
วันนี้เราเตรียมเพลงนี้มาคือเพลงนี้เป็นเพลงยอดฮิตมากคือทุกคนจะต้องเต้นเพลงนี้
หอมเลยหอมอาจารย์หอมจัง
ใช่ คือ <laughs> เป็นเพลงยอดฮิตใน TikTok แล้วก็ยอดฮิตในแบบว่า
เอ้ย
มากๆเลยนะ
คุยกับพี่เก๋จะคุยกับพี่เก๋ไง
ฟัง
คุยทำไมอ่ะ
วันนี้เราเตรียมเมาคลีล่าสัตว์ dance มาค่ะทุกคน
เย้ กูไม่ถึงเลย
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดดีกว่าเราจะได้แบบว่า stretching ได้สบายๆแปลว่ายืดเส้นแบบ
stretching แปลว่าอะไรครับ
warm up อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ stretching
stretching ใช่เดี๋ยวคุณครูจะช่วย stretching นะคะวันนี้
ว้าย
ทำไมคุณเบิร์ดไม่จีบบ้างวันนี้อ๋อกูรักอีส้มคนเดียวอีส้มเมียกูฮัลโหลเบิร์ด
เออ เสร็จยังคะนักเรียน
มาแล้วครับ
อาจารย์
เย้
มันจะเต้นได้ไหมเนี่ย
ได้อาจารย์
อาจารย์บอกว่าเมาคลีล่าสัตว์ใช่ไหมล่ะ
เมาคลีล่าสัตว์
เมาคลีล่าสัตว์แต่ว่าชอบอาจารย์นะล่าสุด เอามึงเอาเข้าเรื่องเลยอะ
เอามา จานเต้นธรรมดาใครก็เต้นได้จานแก๊งพวกเรามันก็ได้อยู่แล้วอ่ะมันไม่ยากหรอกมีแบบ challenge ให้แก๊งเราป่ะอาจารย์
อ่ะโอเคโอเคถ้าเกิดว่าทุกคนเต้นถูกหมดเลยเดี๋ยวอาจารย์เลี้ยงข้าว
เฮ้ย
แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนเต้นผิดเกิน5 ครั้งนะ
อาจารย์ไปกินข้าวกับผม
ด้วยกันนี่
กินด้วยกันเป็นแก๊ง
เพราะเราสนุกกันเป็นแก๊งอยู่แล้ว
ใช่เหมือนที่ระยองอ่ะ มึงจะออกด้วย
ใครแพ้ก็เลี้ยงข้าวไงคราวเนี้ยสบายมากเพราะแอป foodpanda เขามีโปรโมชั่นลดหนักจัดยกแก๊งลดสูงสุด 50% ที่มีร้านอาหารเข้าร่วมมากมายเลือกไม่ถูกเลยแหละว่าจะกินอะไรลองเข้าไปดูนะพวกเราแก๊งเราห้ามเต้นผิดนะเว้ยเรากินข้าวฟรี ต้องทำอะไรก่อนอาจารย์อันดับแรกครับต้อง warm
เดี๋ยวเราต้อง warm ก่อนค่ะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเจ็บเส้นนู่นนี่นั่นเนาะอะไรอย่างเงี้ย ไปด้านนี้ได้ไหมคะ
โอ้ยจานโอ้ ไอ้จานถีบผมไปอ่ะ
ไม่ได้ถีบคนนี้ถีบ
อ๋อ
เอาใหม่
นี่เหรอ
ตึงขาตึงสองข้าง
โอ้ยดังมากเลยฮะ
ขาตึงสองข้างเลย
ครับผม
โอ้
เล่นพี่
ต่อไป up hips ลงมานะฮะ three and four ใช่
ดู
เว้ย and
ดู
ใจที่ไหนเนี่ยเหมือนเด็กช่างเลยที่ไหน
and เมาคลี jump up เฮ้ย and shoot เฮ้
เขาให้ยกสะโพกนี้มึงไปอย่างนี้ โอ้พี่เบิร์ดโยก
เฮ้ยเดี๋ยวกูสั่งข้าวรอเลยดีกว่า เต้นสั่งข้าวรอเลย
ครับอาร์ตี้ไม่ตั้งใจเรียนครับ
ตั้งใจเรียนแล้ว
มาเละมาเต้นหน้าห้องเลยค่ะ and three and jump
ล่าสัตว์เมา ล่าสัตว์ ข้าแจกคานข้าแจกคานทะลุหนังมันออกมาหมดทะลุหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์ ข้าแจกคานข้าแจกคานทะลุหนังมันออกมาหมดทะลุหนังมันออกมา
ใจมัวแต่สอนอะไรได้แล้วว่ะพวกเราได้นะ
สบายมาก
มันเพลงอนุบาล
พร้อมแล้วนะถ้าเกิดว่าผิดเกิน5ท่านะคะโดนเลี้ยงข้าวนะ อยู่หมด
ได้ครับมาพร้อมครับมา
พร้อมนะโอเค
เมาคลีดานครับเมาคลีล่าสัตว์เมาคลีล่าสัตว์ ข้าแจกคานข้าแจกคานทะลุหนังมันออกมาหมดทะลุหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคลีล่าสัตว์เมา
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
ข้าแจกคานทะลุหนังมันออกมาหมดทะลุหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควาย
เอาพวกเราเมื่อกี้เราไม่ผิดสักท่าเลยเนาะ
โอ้โหไม่มีใครผิดเลยเหรอไปเช็คฟุยทีนึง
พวกเราชายชาติลูกเสือยอมรับก็ได้วะ ว่าผิดแค่4ท่าเอง
อุ้ย
แพ้ก็คือแพ้ครับ challenge นี้แก๊งเราจะเลี้ยงข้าวคุณครูครับคุณครูซี
ขอบคุณค่ะ
คุณจานครับผม
ไปสั่งข้าวโหเต้นผิดไปนิดเดียวเองเอ้ามาได้เวลารวมตัวความอร่อย foodpanda พร้อมเสิร์ฟความอร่อยส่งตรงถึงมือคุณโอ้โหน่ากินไปหมดเลยคุณครูยังน่ากินเลยคิดดูกินก่อนนะจบคลิปก่อนแค่นี้แหละ
ของเกียร์ของ